นะคะ
ครับ
มาให้กำลังใจ ทีมมันน่ารักมากเลยมาถึงปุ๊บเข้าแดนหญิงก่อนรู้ว่าจะไม่ได้เข้ามาชมในนี้ ยิ่งไปกว่านั้นทะลุไป โรงฝึกวิชาและเวทีฉันเล็กไปหรือเปล่าเนี่ยคือจัดเต็มให้จริงๆมาด้วยใจ
ทำไม
เด็ก เออเดี๋ยวเดี๋ยว
กูเนี่ยเด็กพ่อบ้านมานานไอ้สัตว์ มึงอย่า เหมือนมาพูดคุยกันอะ
ครับ
สู้เอ็นอื่นๆได้ยังไงล่ะครับ เย็นโด
เฮ้ย อุ้ย
ค่ะในวันนี้นะคะเนื่องด้วยกรมราชทัณฑ์นะคะอนุญาตให้ทางกลุ่มผู้สร้างและผู้ก่อแต่การดีนะคะโดยมีคุณสุขสินตันตินันทตระกูลนะคะได้ไปติดต่อกับทางกรมราชทัณฑ์นะคะท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ท่านอายุสินทบพันธ์นะคะก็อนุญาตให้ทางกลุ่มผู้สร้างและผู้ก่อแต่การดีมีคุณบอลเชิญยิ้มและคณะนะคะคุณบ๊อบบี้สามบาทห้าสิบและทีมงานนะคะตอนนี้ก็กำลังสนุกสนานกันอยู่ข้างในเรือนจำ แล้วก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะที่ คณะทีมนักแสดงดาราตลกต่างๆเนี่ยได้เข้ามา ให้ความสุขกับคนที่อยู่หลังกำแพง พวกเรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่แม้จะอยู่ลึกลับเข้าไปข้างในแต่ก็ยังมีประชาชนมีผู้มีจิตสนใจให้การดูแลผู้อยู่หลังกำแพงเข้ามาให้ความสุขโดยการแสดงแล้วก็ เวทีนะคะมีเครื่องดนตรีเนี่ยเตรียมมาพร้อมเลย ไม่เสียเงินสักบาทค่ะฟรีตลอดงาน ทั้งๆทที่เมื่อวานคุยกันกับคุณหลังนะคะว่างานนี้ประมาณ สองแสน กว่าบาทแต่ทาง ทีมงานเนี่ยไม่เก็บเงินทางเรือนจำไม่เก็บเงินทางกรมราชทัณฑ์เลย อันนี้พวกเราก็ต้องขอบพระคุณนะคะ แล้วก็ขอให้อานิสงส์แห่งการมีคิดดีทำดีในครั้งนี้นะคะ ช่วยให้ทางผู้เข้าแสดงในวันนี้เนี่ยได้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์มีการเงินการงานที่แข็งแรงด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ